สวัสดีค่ะ เพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube NuuNam Station ค่ะ และที่เห็นโยนบอลเมื่อกี้นะ ก็ไม่ได้มาโชว์เล่นจักกลิงแต่อย่างใดนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยจะมารีวิวลูกบอลอันนี้เลยนะคะห้าลูกนี้เลยนะคะอ่าก็เลยมาโยนเล่นๆนะคะ ให้มันฮาเล่นๆ เพราะว่าก็ยังเล่นไม่เป็น <laughs> อ่ะโอเค ลูกนี้นะคะมันเป็นเอ่อ candy ball นะคะ เป็น candy ball อ่านี่ candy ball นะคะ ก็ในนี้ก็จะมีเป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็ที่ข้างๆนี่เขาบอกว่ามีเป็น tattoo ด้วย แต่ว่าน้ำก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไรนะคะ tattoo แล้วก็มี candy ก็คือลูกอมอยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไงอะในนี้นะคะ เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะ โอเค ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ประจำตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มลูกที่หนึ่งลูกสีส้มเหลืองนี้เนาะ ข้างในจะเป็นอะไรอะ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวขอใช้อุปกรณ์ช่วย แฮ่คัตเตอร์ ดูสิ มีอะไรนี่ ลูกที่หนึ่งจะออกมาแล้วนะคะ มาดูกัน แฟบ อุ๊ย ไดโนเสาร์ คอยาวยาว อ่า นี่นะ เขาเรียกตัวอะไรเนาะซอรัส ซอรัส อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ชื่อยาวจำไม่ได้นะคะ อ่า ตัวที่หนึ่งนะ มีลูกอมนะคะ อันนี้ก็อยู่ใน ใน ในลูกบอล อุ๊ย มันเกี่ยวกับไดโนเสาร์ตรงไหนเนี่ย <laughs> มันเป็นตัวนี้ นี่นะคะ มีลูกมะนาวอยู่บนหัวด้วยอ่ะ เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูสิ วิธีใช้เขาบอกว่าให้ลอกแผ่นพลาสติกด้านหน้า ด้านหน้าออกนะคะ คว่ำหน้า tattoo สติกเกอร์บนบนผิวหนัง ใช้น้ำลูบด้านหลัง tattoo สติกเกอร์ให้ทั่วกดไว้ สามสิบ วิ แล้วก็ลอกกระดาษออกนะคะ ก็จะได้ tattoo ที่สวยงาม อ่า นี่ลายที่หนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาติดให้ดูทีหลังนะ เดี๋ยวแกะก่อนว่ามีลายอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย ลูกที่สอง ชึบโอ้ ตัวเดิมอีกแล้วว่ะแต่คนละสี <laughs> มีสีชมพูแล้วก็อันนี้มีสี เอ้ยไม่ใช่ตัวเดิมสิหรือเปล่าวะตัวอะไรไม่รู้นะ <laughs> โอเคมาอันนี้ก็เป็นลูกอมที่มากับกล่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรูปรูป ช้างน้อย <laughs> อันนี้ช้างใส่ชุดไทยเอ้ยเขาเรียกอะไรกางเกงมวยนะคะแล้วก็มีมีนวมมาด้วยนะอ่านี่เป็นช้างนะคะ แล้วก็มาลูกที่สี่ลูกที่สามไม่ลูกที่สี่ แป๊บ ดูสิ มีอะไรในนี้จะเป็นพันธุ์อะไรเนี่ยไดโนเสาร์ อ่าตัวนี้ตัวสีเขียวนะคะ น้องๆคนไหนรู้ชื่อไดโนเสาร์พวกนี้นะคะก็มาเม้นบอกพี่น้ำใต้คลิปได้นะคะเออคือว่าพี่น้ำก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันอะสีเขียวอ่ะมาสามตัวแล้วแล้วก็ลูกอมเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ตัวสีชมพูน่ารักอ่ะอ่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับ น่าจะไดโนเสาร์แหละนะตัวสีชมพูนะคะเป็นตัวการ์ตูนอ่าได้ Tattoo ลายที่สามกันแล้ว ต่อไป อิชลูกที่สี่ ตัวอะไรนะ เฮ้ ทาดาอุ๊ยสีแดงนะคะ พันอะไรพันอะไรใครรู้มาบอกทีนะ นี่นี่นะคะโอเค ตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้แง่มๆ <laughs> นะคะโอเค แล้วก็มีลูกอมเหมือนเดิมนะแล้วก็ Tattoo ที่มา <laughs> อุ้ยอันนี้มันรูปวัวอยู่ในถุงอ่ะจะพานางไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ <laughs> เออนี่เป็น Tattoo อีกหนึ่งอันนะแล้วก็มาดูบอลลูกสุดท้ายแล้วลูกที่ห้านะคะลูกที่ห้าแกะแกะ แคป สีฟ้า แหมรูปที่ห้าเป็นสีฟ้านี่เลยตัวนี้ อ่านะคะ เขาเรียกตัวอะไรนะ แล้วก็มีช็อกโกแลตมาให้เหมือนเดิมเลยนะคะ เบาหวานขึ้นกันก็งานนี้แหละ <laughs> อ่ะโอเค แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ Tattoo รูป เป็ดน้อย อ่า อันนี้ลูกที่ห้าเป็นเป็ดน้อยนะคะ เออ เดี๋ยวมาติดให้ดูดีกว่าว่า Tattoo อ่ะเขาติดออกมาแล้วเป็นยังไง มา อ่า ต่อไปมาเป็นการติดสติกเกอร์ Tattoo กันนะคะ เขาบอกว่าให้ลอก พลาสติกที่อยู่ด้านหน้าสติกเกอร์ออกก่อน ก็คือพลาสติกอันนี้เนาะ ลอกเลย อ่า นะคะ แล้วก็ เอาคว่ำหน้าสติกเกอร์ Tattoo ลงบนผิวหนังนะคะ เขาบอกให้คว่ำแบบนี้ แปะ แปะลงไปเลย อ่า แล้วเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวพี่น้ำจะเอา น้ำนะคะมาทาลงบนสติกเกอร์นี้นะ บอกให้ทาให้ทั่วล่ะ ละเลงสิจัดไป นี่นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ทั้งหมด สามสิบ วินาที เดี๋ยวเราก็จะได้สติกเกอร์ออกมาแล้ว อ่า อันนี้นะคะก็ติดทั้งหมดห้าลายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยลูบสติกเกอร์ทิ้งไว้ สามสิบ วินาทีแล้ว เดี๋ยวว่ามาดูกันเลยนะคะว่าออกมาหน้าตาเป็นไงนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากลายแรกก่อนเลย เขาบอกให้ลอกออกได้เลยเนาะ รอดไหมเนี่ย เอี้ย <laughs> เป็ดน้อยมาแล้วหนึ่งนะคะ ลายที่สองแฟบแฟบ เออช้างน้อยมวยไทยมาแล้วสอง อ่า เดี๋ยวดูลายที่สามสิ ชึบชึบชึบ อีไดโนเสาร์สีแดง <laughs> มาแล้วสามนะคะ ต่อไป ลายที่สี่ ฮึดอึ๊บ แฟบ น้องมะนาวน้อย <laughs> อ่า ต่อไปลายสุดท้ายนะคะ เฮ้ยเอ้ย แน่ น่ารักมากๆเลยอ่ะแต่ละลายอ่ะ คือว่าก็ยังไม่รู้นะคะว่ามี มีกี่ลายทั้งหมดเนาะ คือถ้าต้องไปกว้านซื้อมา <laughs> นะคะ อ่า นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการติดสติกเกอร์ Tattoo นะคะ รูปการ์ตูนต่างๆ โอ้ยมันจะกลับหัวเอานะ นี่เราก็ได้การ์ตูนสัตว์น่ารักน่ารักนะคะ หลายตัวเลยมีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ น่าจะมีหลายลายกว่านี้แหละต้องไปหาซื้อมาเล่นอีกนะคะ อ่าจากการที่แกะแล้วก็ได้ช็อกโกแลตมากินนะคะแล้วก็มีไดโนเสาร์แล้วก็ tattoo น่ารักน่ารักติดผิวหนังนะคะส่วน tattoo เนี่ยนะถ้าน้องๆเล่นนะคะก็ระวังไว้ว่าอย่านำเข้าปากแล้วก็อย่าติดบนหน้าใกล้ๆดวงตานะคะเขาเตือนไว้มันอันตรายเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สั้นๆน่ารักน่ารัก <laughs> สำหรับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆที่ถูกใจนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Channel YouTube NuuNam Station ไว้นะคะจะมีคลิปมาฝากอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย